บัดนี้ลูกขอย่อยังนิ้วปนมก่อนก่อนสิกล่าว ท่านพระพรหมทั้งสองยกใส่หัวเกศเก้า เสมอเท่าทอกัน นอกจากแม่หรือมารดา ว่านั่นก็คือพ่อพระบิดาเลี้ยงลำดูพวกเขามาแต่สมัยข้าวนาน ความสัมพันธ์ประสานเกี่ยวลงความเดียวหักมันแก่ นย้อนสายมิ่งแต่เมืองแทน สายเดินน้ำทรงอยู่ได้เป็นสู่คู่นอน คือดังมอนไว้เลี้ยงมอนมอนสิใหญ่ย้อนมนเกลือผัวเมียแพงพันหักยอดพระไม้บ่ไม้มัง กลมเกี่ยวกันสรรสร้างสายสัมพันธ์ หัก จากดวงใจ ของแม่พ่อก็เกิดเป็นลูกเต้าเครือเงาเผ่าสกุล ตั้งแต่พุ่นจนฮอดพี่ให้คิดที่สิหวนเห็นในเรื่อง ห้อยเปอร์เซ็นต์คุณนางเฮายังมาแทนเปียปานบ่มีเท่า คิดเห็นข้าวพอเพียงเลี้ยงทรกรรมซ้ำลูกใหญ่ อินกะบ่ให้ตายให้ กะบ่ให้ตองเพียนถนอมลำเลียง แพงสาม กว่าหน่วยตานั้นละนาพระคุณหนึ่ง นอน แม่เป็นสร้างเท่าหลังพ่อเป็นสร้างเท่านาหาเลี้ยงลำทำงานหนักบ่เคยเศร้า สิหยุดพักสัวข่าวเพียงน้อย บ่ยอมถอยมีแต่สู้บูดัน พร้อมฟันผ่าทำหน้าที่ของบิดาหาปูปลา ข้าวน้ำมีเคลื่อนยาวบ่นั่งนอน พ่อบ่ให้เดือดร้อนอยากกินหยังพ่อบ่ให้เดือดร้อนเฝ้าเล่นแสวงหาพร้อมทั้งอาพ้นพื้นอีกแผ่นแผ่ว่าตูม กลัวว่าสุมเอาทานบุตรที่ลาเจริญใหญ่พ่อบ่เคยเสียดายตายแท้ ลูกก็ได้สละให้คู่สู่แนว คำว่าเพื่อลูกแก้วบ่เคยห่วงชีวิตมีตาเจียสูงสักพิทักษ์นำปกป้อง ประคองหวนเห็นไว้ คือดวงตาดวงใจ บ่มีได้ไกลห่าง พาแอบเดินพาแอบย่างแน่แนวทางบอกสีเดียงให้พอสั่งสอน พ่อเอ๋ยลูกนี่มาคืดย้อนอดีตก่อนแต่ตอนดังเข้าเมื่อเยายังเด็กหากจื้อจำความได้ พอพาสันจนพายเดินไป พนมป่าหาเลี้ยงสีบสีวาตามภาษาบ้านคอย ขึ้นโคกสูงลงโคกคอยตอนยังน้อยได้ย่างตาม พายบังทิ้งใส่น้ำตามหลังพ่อบ่ลืมลงเข้าป่าดง ดอยนาเกี่ยวหญ้าคาแต่ข้าวกิน ลงนาเทียวังน้ำยามมาป่าพายเงือดงหาตึกแห่ใส่มองไฟของอ้อยอ่อนตอนตามกล พอดวนเดิน หาลังเถื่อยามพองเยียกเอินเกินว่ามีความสุขลาคำเอ่ย ฟังแล้วหายคลายความทุกข์พอแนะนำสั่งสอนศีล เป็นคนดีมีหลักมัน กตัญญู คุณค่า ลูกคำ ความพอให้ความพอดาอุปมาเทียบเท่า คือคำเว้า ให้ห้ามเพิ่งนั่นละนาลูกคำเมืองเอ้ย ยนอนในตอนนี้ลูกนี่หูลึกซึ้งขะนึงหำวนหาผ่านกายวันเวลาเอิงตั้งแต่ปางเข้าหลังนั่งเคียงพอเคยเว้าคิดเห็นข้าวแต่ยังน้อยเคยง้อยหลังของอีพ่อ กอดคอหอยอ่อนตอนตอนไปมาพอเจ้าอุ้มอ่องขึ้นนั่นขี้หลังพ่อเอ๋ยลูกบ่หวังขี้สร้างกังห่มเป็นพญาได้ขี้คอของบิดากะว่าเพียงพอแล้วจากเสียงหายยังแล้วมาแทนคุณฮักหอมได้กอดคอของอีพ่อพาหัวใจเสื่อนห่าวความเศร้าบ่คือเห็นบ่แม่นเว้าหยอกเล่นนี่เป็นเรื่องความจริงใส่หรือเยียงก็คือกันผ่านมาก็เคยพอบ่แม่นเฮียมนี่จะเว้าแถลงเอาเว้าหลายคันได้เอิ้นอีพอจังแม่นสู่หัวใจลายหานใดมากล่าวเว้าเสมอเท่าบ่เปียปานในเทื่อนี้ลูกสิขอกล่าวต้านคุณของท่านพระบิดาอานันตาคุณนูคือพ่อใส่ใบโดกให้ลูกหลานได้เศร้าโศนลูกทุกคนต้องเรียนรู้กตัญญูให้เพื่อแผ่ สิอยู่ใส่ ก็แล้วแต่พ่อแม่เฮาอย่าปล่อยทิ่มให้เพียนเลี้ยงอย่าเงียงคน คิดเห็นบ่คำพ่อแม่เฮาเข้าปอน ยามนอนกอมกวยเปี โอระเห เป็นสำนวนสิมวนยินแต่ยังน้อย คอยประโลมมอยเบาถนอมเอา สามลูกใหญ่ ยามลูกให้พ่อให้นำยามลูกหัวพ่อหัวตามซื่นซอยคอยเพียรเลี้ยงลำเล่น พ่อนั้นเป็นแบบอย่างที่เลียเลิศประเสริฐแท้บ่มีสิ่งเสมอเหมือนสมควรบูชาคุณเทิดทูนไว้เหนือเก้าหน ยามเพิ่นกายสละเท่า สุมเฮาให้เลี้ยงลำ ทำหน้าที่ของลูกเต้าสองเท่าให้เบิ่งแยง บ่ว่าฝนแลแรงให้เจ้าแบ่งจุนเจือพวมพ่อแม่ยังเหลือลมหายใจให้แบ่งไปปันตอน ได้นอนห้องสัน อย่าลืมแป้นกระดานเงือนนางสีมือพอ นี่หากแม่นคำขอพ่อแม่บังเพิ่งเจ้าบัดยามเฒ่าแก่ชรา สาธุเนื้อคุณของพ่อผู้ข้าบูชาใส่เนื้อเสียนถึงแม่นวันปีเดือนสิเปลี่ยนแปลงบ่หยุดยั้ง ลูกนี่ยังถือมัน คุณของพ่อบ่มี วัน สิลืมได้โดยง่าย ย ตาบสัวฟ้าดินสลายกายเสียวีพอมอบให้หักษาไว้นั่นเดาก็ คิดเห็นเด้ง เกินว่ามวนกาดอขี้ดังพอบ่เคยลงแม่นสิง้อยหลังไผกะบ่คือหลังเจ้าโหน แต่สมัยข้าวพูนได้ปีมา ลูกยังจืมคำว่าพอฟังอยู่ในดวงใจละนึกถึงอยู่สู่มือ ถึงพอไปจากแล้ว บ่มีมือ หวานสิลืมดนาพระคุณเอ๋ย นอ